ตอนรับสวัสดีครับต้อนรับนะฮะน้องนัทกับน้องตูนนะฮะเดี๋ยวมาเล่นปาปิงปองไทยชื่อดารากันมาหาผู้เล่นคนแรกก่อนฮะมา ปึ๊บโอเคน้องตูนได้เริ่มก่อนเลขอะไรครับ
อ๋อ เอาหกค่ะ
หกนะ ทึบโอ้ย
โล่งชัก
น่าจะ น้องนัทต่อแล้ว
สี่ค่ะ
สี่นะ ปึ๊บยังไม่เห็น <laughs> น้องตูนแน่เลย
สองค่ะ
สอง ปึ๊บ
บอยปกรณ์
ถูกโอเคมาได้ปลากี่อันนะฮะ
สาม
สามเอาไปเข้าสามนะเข้าสามชนะหนึ่ง สองอีกลูกนึง ยังเออยังเผื่อให้น้องนัดอยู่ต่อไปน้องนัดได้เริ่มก่อนนะฮะ
ห้าค่ะ
ห้านะ ปึ๊บ มาหน้าเลย
ค่ะ
ข้าม
สี่ค่ะ
สี่ ปึ๊บ ดูไหม เดี๋ยวตอบก่อน
ข้าม
ข้ามน้องนัดครับ
แปดค่ะ
แปด ปึ๊บ
อายาพิสดาร
ถูกเฮ้ยน้องนัดได้เยอะแล้วถูกแล้วมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตื่นเต้นจะโยนลง หนึ่งค่ะบอกเอาอัน
เอาไปหนึ่งอีกแล้วเหรออ่ะจับใหม่ให้จับใหม่ให้จับใหม่สงสารนะ
ห้า
ห้ามาเอาให้เข้าเอาให้เข้าสามลูก โอ้ลูกแรกเรียบร้อย ยังเอาคนนี้ลูกหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วอีกสองลูกอีกสองลูก เฮ้ยลูกสุดท้าย
OMG
ลูกสุดท้ายยัง ยัง ไม่เข้า ไม่เข้า ตอนนี้1-2นะมารอที่น้องตูนนะลูกต่อไปตูนเลือกเลย
ห้าค่ะ
ห้ามาที่ห้าแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยชัดอยู่นะ
แก้มบุ๋ม
ถูกเฮ้ย มาสี่ลูกเดียว
ห้า
ห้าห้าเลยนะ โอเคเรียบร้อยน้องน้องค่ะ
พี่ตูนชนะ